สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เต่าน้อยคอยตรงนี้ เพราะโลกมันยาก คนข้างๆ จึงสำคัญ ในตอนที่ผ่านมา เราได้คุยกันเรื่องพลังของความกตัญญู ว่าการขอบคุณสิ่งเล็กๆ รอบตัว สามารถเติมพลังใจ และทำให้ชีวิตเรียบง่ายขึ้นอย่างไร และในวันนี้ผมอยากชวนคุณมาสำรวจอีกหนึ่งประเด็นสำคัญ ที่ทำให้หัวใจเราหนักกว่าที่ควรจะเป็น หัวข้อของเราคือ การปล่อยวางการควบคุม letting go of control เพราะมนุษย์ทุกคนมีธรรมชาติที่อยากควบคุม อยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจ เพื่อความแน่นอนและความปลอดภัย แต่ความจริงก็คือ เราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างในชีวิตได้ การพยายามทำเช่นนั้น กลับทำให้ใจเหนื่อยและกังวลมากกว่าเดิม การเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการคืนอิสระให้หัวใจ ให้เราได้ใช้ชีวิตอย่างเบาสบายขึ้นครับ ถ้าคุณพร้อมแล้ว มานั่งพักแล้วฟังไปด้วยกันครับ ทำไมมนุษย์ถึงชอบควบคุมทุกอย่าง ธรรมชาติของมนุษย์ถูกออกแบบมาให้แสวงหาความมั่นคงและความแน่นอน เพราะความไม่แน่นอนหมายถึงความเสี่ยง และในอดีตความเสี่ยงก็คือความเป็นความตาย ดังนั้นการควบคุมจึงเป็นนกลไกพื้นฐานที่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัย แต่เมื่อเวลาผ่านไปสิ่งที่เคยเป็นกลไกเอาตัวรอดกลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้หัวใจเราเหนื่อยโดยไม่รู้ตัว หนึ่ง ความรู้สึกปลอดภัยจากการควบคุม เมื่อเราควบคุมได้ เราจะรู้สึกว่าชีวิตอยู่ในมือของเรา เช่น การจัดตารางงานให้เป๊ะ หรือการกำหนดเส้นทางอนาคต การควบคุมทำให้เรารู้สึกว่ามีเกราะป้องกันจากความวุ่นวายที่อาจเกิดขึ้น สอง สมองมนุษย์ไม่ชอบความไม่แน่นอน งานวิจัยด้านจิตวิทยาชี้ว่า สมองเรามีแนวโน้มจะตีความความไม่แน่นอนเป็นภัย สมองจึงพยายามหาคำตอบ และกรอบแน่นอนเพื่อคลายความกังวล นี่คือสาเหตุที่เรามักพยายามควบคุมแม้แต่สิ่งเล็กๆ น้อยๆ สาม การควบคุมคือภาพลวงตาของการมีอำนาจ หลายครั้งเรารู้สึกว่าถ้าเราควบคุมสถานการณ์ได้ แปลว่าเรามีอำนาจเหนือชีวิต แต่ความจริงแล้วอำนาจนั้นไม่เคยอยู่กับเราจริง ๆ เพราะโลกเต็มไปด้วยตัวแปรที่อยู่นอกเหนือการควบคุม เช่นอากาศ เหตุการณ์หรือแม้แต่หัวใจของคนอื่น สี่ ความกลัวคือแรงผลักดันสำคัญ เบื้องหลังความต้องการควบคุมคือความกลัว กลัวผิดพลาด กลัวสูญเสีย กลัวไม่เป็นที่ยอมรับ ความกลัวเหล่านี้ผลักให้เรายึดแน่นกับการจัดการทุกอย่าง แต่ยิ่งเราพยายามมากเท่าไหร่ หัวใจก็ยิ่งถูกถ่วงหนักขึ้นเท่านั้น ห้า. สังคมสอนให้เราควบคุม ตั้งแต่เด็กเราถูกปลูกฝังว่าต้องควบคุมเส้นทางชีวิต ต้องมี plan ต้องทำให้ได้ตามเป้าหมาย ความเชื่อนี้ทำให้เราโตมาโดยผูกค่าของตัวเองไว้กับการจัดการทุกอย่างได้ จนลืมไปว่าไม่ใช่ทุกสิ่งจำเป็นต้องอยู่ในมือเรา หก. ความสบายใจชั่วคราว การควบคุมมักให้ความรู้สึกสบายใจชั่วคราว เช่น เวลาที่เราคิดแผนสำรองเผื่อเหตุการณ์ไม่คาดฝัน แต่ความสบายใจนั้นไม่ยั่งยืน เพราะโลกจริงไม่เคยเดินไปตามแผนที่เราวางไว้ทั้งหมด ท้ายที่สุดแล้ว การที่มนุษย์ชอบควบคุมทุกอย่างไม่ใช่เรื่องผิด แต่เป็นธรรมชาติของจิตใจที่อยากรู้สึกมั่นคง ปัญหาเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราพยายามควบคุมสิ่งที่อยู่นอกเหนืออำนาจของเรา นั่นเองที่ทำให้ชีวิตเหนื่อยและใจหนัก การตระหนักรู้ถึงธรรมชาตินี้ คือก้าวแรกของการเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง
อะไรคือสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้จริง ๆ หนึ่งในความจริงที่ทำให้ชีวิตมนุษย์เต็มไปด้วยความทุกข์ คือ เรามักพยายามควบคุมสิ่งที่อยู่นอกเหนืออำนาจของเรา และเมื่อมันไม่เป็นไปตามที่หวัง ความผิดหวังและความเจ็บปวดก็ตามมา เพื่อให้หัวใจเราเบาขึ้น สิ่งสำคัญคือการแยกแยะให้ออกว่า อะไรควบคุมได้ และอะไรควบคุมไม่ได้จริง ๆ หนึ่ง. เหตุการณ์ภายนอก โลกเต็มไปด้วยสิ่งที่เหนือความคาดหมาย ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศ เศรษฐกิจ การเมือง หรือแม้แต่เหตุบังเอิญที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน เราอาจเตรียมตัวล่วงหน้าได้ แต่ไม่สามารถควบคุมให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจต้องการได้ทั้งหมด สอง. การกระทำและความคิดของผู้อื่น หลายครั้งความทุกข์ของเรามาจากการพยายามบังคับหรือคาดหวังให้คนอื่นทำตามใจ เช่นอยากให้คนรักเข้าใจ อยากให้เพื่อนเห็นคุณค่า อยากให้เจ้านายยอมรับ แต่ความจริงคือ เราไม่สามารถควบคุมหัวใจหรือการตัดสินใจของใครได้ สิ่งที่ทำได้มีเพียงการสื่อสารและวางขอบเขตเท่านั้น สาม. เวลา ไม่ว่าเราจะพยายามแค่ไหน เราไม่อาจหยุดเข็มนาฬิกาได้ เวลาเดินไปข้างหน้าเสมอ ความแก่ชรา การเปลี่ยนแปลงของร่างกาย และการจากลา ล้วนเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา การพยายามฝืนเวลามักนำมาซึ่งความเหนื่อยล้าความเศร้า สี่. อนาคต เราสามารถวางแผนอนาคตได้ แต่ไม่มีใครสามารถควบคุมสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้จริง ๆ ทุกการวางแผนเป็นเพียงสมมุติฐานที่ตั้งอยู่บนข้อมูลปัจจุบัน อนาคตเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน และการยึดติดกับมันเกินไปทำให้เราพลาดความสุขของปัจจุบัน ห้า. ความรู้สึกของตัวเองในบางช่วงเวลา แม้ว่าเราสามารถฝึกควบคุมปฏิกิริยาได้ แต่เราไม่สามารถห้ามตัวเองไม่ให้รู้สึกเศร้า โกรธ หรือกังวลได้โดยทันที อารมณ์คือการตอบสนองธรรมชาติของมนุษย์ สิ่งที่เราทำได้ไม่ใช่การควบคุมไม่ให้เกิด แต่อยู่ที่การเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างอ่อนโยน หก การสูญเสีย การเจ็บป่วย ความตาย หรือการจากลา เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ เราอาจพยายามยืดเวลา แต่ไม่สามารถควบคุมเส้นทางสุดท้ายของชีวิตได้เลย เมื่อมองให้ชัดเราจะพบว่า มีหลายสิ่งที่เราไม่อาจควบคุมได้จริง ๆ การพยายามบังคับเพียงทำให้ใจเราหนักขึ้น แต่หากเรายอมรับและเลือกโฟกัสกับสิ่งที่ควบคุมได้ เช่นการกระทำความคิดและท่าทีของเราเอง หัวใจก็จะค่อยๆ เป็นอิสระมากขึ้น
วิธีปล่อยวางการควบคุมอย่างอ่อนโยน การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้หรือปล่อยให้ชีวิตไหลไปโดยไม่ทำอะไรเลย แต่คือการเรียนรู้ที่จะวางสิ่งที่อยู่นอกเหนืออำนาจเรา เพื่อไม่ให้มันถ่วงใจจนเกินไป การปล่อยวางอย่างอ่อนโยน คือทักษะที่เราสามารถฝึกได้ทุกวัน และนี่คือวิธีที่จะช่วยให้หัวใจคุณค่อยๆ เป็นอิสระมากขึ้น หนึ่ง. แยกแยะสิ่งที่ควบคุมได้และไม่ได้ เริ่มจากถามตัวเองว่า สิ่งนี้อยู่ในมือฉันจริง ๆ หรือไม่ ถ้าใช่ เช่น การเลือกว่าจะตอบสนองต่อสถานการณ์ยังไง หรือการจัดการเวลาของเราเองก็โฟกัสลงไปให้เต็มที่ แต่ถ้าไม่ใช่ เช่น ความคิดของผู้อื่นหรือผลลัพธ์ในอนาคต ก็เรียนรู้ที่จะปล่อยมันไป สอง. ฝึกอยู่กับปัจจุบัน ความพยายามควบคุมมักเกิดจากความกังวลต่ออนาคต หรือการยึดติดกับอดีต การฝึกสติ เช่น การหายใจลึกๆ การฟังเสียงรอบตัว หรือการจดจ่อกับสิ่งเล็กๆ ที่อยู่ตรงหน้า จะช่วยดึงเรากลับมาที่ปัจจุบัน และทำให้ใจสงบลง สาม. สร้างความไว้วางใจในชีวิต ลองมองย้อนกลับไปในอดีต จะพบว่าหลายเหตุการณ์ที่เราคิดว่าจะจัดการไม่ได้ กลับผ่านไปได้เสมอ การฝึกไว้วางใจว่าชีวิตมีวิถีของมัน และบางครั้งสิ่งที่ไม่เป็นไปตามแผนก็อาจพาเราไปสู่สิ่งที่ดีกว่า จะช่วยลดความกังวลได้มาก สี่. ใช้การปล่อยวางทีละน้อย การปล่อยวางไม่จำเป็นต้องทำทั้งหมดในทันที เริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่น เลิกพยายามคุมอารมณ์ของคนอื่น หรือเลิกยึดติดว่าต้องทำทุกอย่างสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การปล่อยเล็กๆ จะทำให้ใจค่อยๆ เบา และเรียนรู้ที่จะวางสิ่งใหญ่ขึ้นได้ในอนาคต ห้า. เปลี่ยนมุมมองจากการควบคุมทออารอการดูแล แทนที่จะคิดว่าฉันต้องควบคุมทุกอย่าง ให้เปลี่ยนเป็น ฉันจะดูแลในส่วนที่ทำได้ดีที่สุด การเปลี่ยนกรอบความคิดเล็กๆ นี้ช่วยลดแรงกดดัน และเปิดพื้นที่ให้หัวใจรู้จักยอมรับมากขึ้น หก. ใช้ประโยคย้ำใจ บางครั้งการพูดกับตัวเองเบาๆ เช่น ฉันทำดีที่สุดแล้ว หรือสิ่งนี้อยู่นอกเหนือการควบคุมของฉัน จะเป็นการยืนยันกับหัวใจให้เรียนรู้ที่จะปล่อยได้ง่ายขึ้น ท้ายที่สุด การปล่อยวางอย่างอ่อนโยน คือการยอมรับความจริงว่า ชีวิตไม่ได้ต้องอยู่ในกำมือเราทุกอย่าง แต่เรายังสามารถเลือกท่าทีของหัวใจได้เสมอ และท่าทีที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน ยอมรับและไว้วางใจ จะทำให้เราดำเนินชีวิตได้เบาสบายขึ้น
วันนี้เราได้คุยกันเรื่องการปล่อยวางการควบคุม เราได้เข้าใจแล้วว่า มนุษย์ทุกคนล้วนอยากควบคุมเพื่อให้รู้สึกปลอดภัย แต่ความจริงคือมีหลายสิ่งที่อยู่นอกเหนืออำนาจเรา ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ภายนอก ความคิดของผู้อื่น เวลาหรืออนาคต และเมื่อเราฝืนควบคุมสิ่งเหล่านั้น หัวใจจึงเหนื่อยและเต็มไปด้วยความกังวล แต่การเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการคืนอิสระให้หัวใจ และเลือกโฟกัสกับสิ่งที่เราดูแลได้จริง ๆ เช่นความคิด การกระทำ และท่าทีของเราเอง การฝึกปล่อยวางทีละน้อยๆ จะค่อยๆทำให้ชีวิตเบาและอ่อนโยนขึ้น อยากฝากประโยคกำลังใจไว้ว่า การปล่อยวางไม่ใช่การสูญเสีย แต่คือการได้คืนอิสระให้หัวใจเรา ถ้าวันนี้คุณได้แรงบันดาลใจเล็กๆ จากตอนนี้ อย่าลืมกดติดตามเต่าน้อยคอยตรงนี้ เพื่อที่เราจะได้เป็นเพื่อนข้างๆ กันต่อไป และในตอนหน้าการมองหาความหมายในความทุกข์ finding meaning in suffering เราจะพาไปสำรวจว่าทำไมความทุกข์จึงไม่ใช่ศัตรู แต่กลับซ่อนบทเรียนสำคัญที่พาเราเติบโต แล้วเจอกันในตอนถัดไปนะครับ เพราะโลกมันยาก คนข้างๆ จึงสำคัญ แต่ถ้าเรามีกันและกัน ทุกอย่างก็เบาลงเสมอ